ค่ะ ในข้อนี้จะเป็นข้อ 2-1 ข้อนี้จะเป็นข้อเครื่องมือวัดอุณหภูมิเทอร์มิสเตอร์นะคะ ให้แสดงผลออกทาง 7 segment 2 digit โดยที่ให้เขียนฟังก์ชันอ่านค่าแรงดัน Vout แสดงผล แล้วก็แสดงผลกำหนดให้ต่อขา V0 กับ Analog to Digital Converter ของ AVA ADC 3 นะคะ แสดงค่าแรงดัน Vout ทาง 7 segment 8 ดวงที่พอร์ต L แล้วก็เขียนฟังก์ชันแปลงค่าที่แรงดันวัดเป็นค่าอุณหภูมิ วงจรเทอร์มิสเตอร์ต่ออนุกรมกับ R1 ขนาด 27 กิโลโอห์ม แล้วก็ให้หาความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิแล้วก็ค่าแรงดัน อันนี้จะเป็นโค้ดในข้อนี้ เราทำการใส่ float v0 v เท่ากับ0นะคะ นี่จะเป็น v out แล้วก็คือจะเป็นแรงดัน แล้วก็ unsigned int อันนี้จะเป็นตัวอุณหภูมิ จากนั้นเราจะมา struct แรงดัน โดยที่เราจะแปลงแรงดันเป็นแรงดันไฟฟ้าเป็นอุณหภูมินะคะ ในส่วนตรงนี้ หลังจากนั้นเราจะทำการโพสต์ไฟล์ temp float m volt นะคะ ก็คือ เราทำการ int i float m x 1 x 2 y 1 y 2 x y เท่ากับ0ในส่วนนี้จะเป็นการสร้างเงื่อนไขแรงดัน แล้วก็อันนี้จะเป็นเงื่อนไขของอุณหภูมินะคะ อันนี้จะเป็นการคำนวณทั้งหมด เราจะมา setup ตรงพอร์ตกัน แล้วก็ทำการใส่ loop เข้าไปสำหรับข้อ 2-1 จบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ